ใครก็ตามนะคะที่เข้ามาในช่องเนี้ยจะเป็นผู้ที่โชคดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดี แล้วใครก็ตามที่เผลอป่วยไปแล้ว เป็นโรคไปแล้ว ก็สามารถที่จะฟื้นคืนกลับมาเป็นปกติ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนสัตตะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เนจะมาบอกเทคนิคการหายโรคด้วยวิธีการโปรแกรมความคิด หรือการสะกดจิตตัวเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องเนสัตตะนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดที่รูปกระดิ่ง ฟังแล้วถ้าเห็นว่าคลิปมันดีก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปที่เนจะพูดถึงนะคะ ทุกๆคลิปเนี่ยเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพเนาะ พวกเราเนี่ยสนใจเรื่องการมีสุขภาพที่ดี ใครก็ตามนะคะที่เข้ามาในช่องเนี้ยจะเป็นผู้ที่โชคดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดี และเนจะบอกแบบนี้นะคะว่า แล้วใครก็ตามที่เผลอป่วยไปแล้ว เป็นโรคไปแล้ว ก็สามารถที่จะฟื้นคืนกลับมาเป็นปกติ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีได้ เพราะว่าสโลแกน ไม่ใช่สโลแกนสิ ความจริงนะคะ โรคทุกโรคเนี่ยเกิดขึ้นได้ก็หายได้ค่ะ โรคทุกโรคมีเหตุแห่งการเกิด เมื่อมันมีสาเหตุ เกิดแล้วก็แก้ที่สาเหตุได้ค่ะ ทุกโรคแก้ไขได้แล้วทุกโรคก็หายได้นะคะ คลิปนี้เนจะมาบอกเทคนิคในการหายโรค ซึ่งเป็นประสบการณ์จากตัวเนเองนะ จากการที่เนปฏิบัติจริงนะ เนคือหลักฐาน จากการปฏิบัติ เอามาให้เพื่อนๆเห็นนะ แล้วไม่ใช่เนคนเดียวนะคะ มันมีหลักฐานจากคนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย ที่เขาหายจากโรค ซึ่งการจะหายจากโรคได้เนี่ย หลายๆคนเนาะ ถ้าติดตามคลิปของเนะก็จะทราบว่าโรคเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่พิษเกินนะ หยุดพิษ ระบายพิษ เติมสารอาหาร อาหารแบบไหนเป็นอาหารที่ดีที่ปลอดภัย มีอยู่แล้วในหนังสือครัวไร้ผงชูรสนะคะ อาหารที่รักษาโรคเนาะ ส่วนวิธีการที่จะหายจากโรค โรคแต่ละโรคเป็นอะไรแบบไหนเนะได้อธิบายไว้ในทุกๆคลิป แต่วันนี้เนะจะมาพูดถึงเรื่องของ จิตวิญญาณนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ย ปฏิบัติตัวถูกต้องเนาะ แล้วก็ทำอย่างอื่นถูกทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ไป ไปเชื่อผิดๆนะ ความเชื่อที่ผิดเนี่ยทำให้เรา มีผลลัพธ์ในชีวิตที่ผิดนะคะ เนจะบอกแบบนี้นะว่าเนเป็นคนที่โปรแกรมจิตจากการที่เนเรียนรู้ในหลายๆศาสตร์รวมถึงการ รู้เกี่ยวกับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ด้วยเนาะ รวมถึงท่านอื่นๆด้วยนะคะ ที่เราได้ไปอ่านไปรวบรวมและนำมาปฏิบัตินำมาใช้กับตัวเองนะคะ สำหรับเนะเนี่ย ในโปรแกรมตัวเองนะ ต้องการที่จะมีความสุข มีชีวิต มีครอบครัวที่ดีนะ มีลูกที่ดีนะ แล้วก็ ไม่เดือดร้อนเงินทอง ตอนนี้เนะประสบความสำเร็จเรื่องนี้แล้วนะ รวมถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วย เพราะก่อนหน้านี้เนะเป็นคนที่กินยามาเยอะเนาะ กินตั้งแต่อายุสิบห้า แล้วเนะก็ มีปัญหาคือว่า เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ มีปัญหา เกี่ยวกับเป็นความดันด้วยนะคะ แล้วเนะเคยหัวใจไฟฟ้าช็อต เพื่อนๆเห็นเนะแบบนี้นะ ตอนที่เนะหมดสภาพเนี่ย ทุกคนไม่เคยเห็นเนาะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ไม่ว่าเนะจะหมดสภาพหรืออะไรเนี่ย เนะไม่เคยเชื่อเลยว่าเนะจะไม่หายจากโรค แล้วเวลาที่ใคร มาว่าเนะนะ อย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ที่มันจะทำให้เนะเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นโรคร้าย นู่นนี่นั่น เนะก็ไม่เคยเชื่อนะคะ สามีเนะเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกันเป็นห่วงเนะ กลัวว่าเนะจะเป็นโรคตับ โรคไต โรคมะเร็ง เพราะเนะกินยาเยอะ เป็นคนที่เครียด ป่านนั้นเนะก็ไม่เคยเชื่อว่าเนะจะเป็นโรคร้ายนะคะ ซึ่งเนะเนี่ยก็มีความมั่นคงกับความเชื่อของตัวเอง วันนี้เนะจึงอยากนำเทคนิคของตัวเองเนี่ยมาบอกกับทุกคนนะคะว่า เชื่อให้ถูกต้องฟังเสียงตัวเอง ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนเนาะ เอาสิ่งที่เราต้องการนะคะ อย่าไปฟังเสียงคนอื่น เวลาใครที่เขาพูดกับเราไม่ดีนะ ที่เขาพิพากษาเรา ให้เราเนี่ยเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ในแบบของเขา แล้วมันทำให้ชีวิตเราแย่ลง ทำให้โรคที่เราเป็นแย่ลง อย่าไปเชื่อนะคะ ปฏิเสธ อย่าไปแคร์ความ คำพูดคนอื่น ฟังเสียงตัวเอง เนะเนี่ยนะคะ จะบอกว่า จริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะเพื่อนๆ จิตของเราเนี่ยมีหลายดวงเนาะ เพื่อนๆสังเกตไหม บางวันเนี่ยเราก็เป็นคนที่เหมือนนางฟ้าเนาะ เหมือนเทวดาเลยนะ บางวันก็เหมือนปีศาจ บางวันเราก็มีจิตที่อ่อนโยนนะ บางวันเราก็มีจิตที่ มุมานะเข้มแข็ง วันนี้เอาเทคนิคที่แบบไม่เคยบอกใครเลยนะคะ เป็นเทคนิคของตัวเองนะ นี่เป็นคนที่ดูหมอดูนะ แต่ไม่เคยเชื่อหมอดูนะ จะเชื่อเฉพาะที่พูดถึงเราในส่วนที่ดี เนจะเลือกเชื่อแล้วก็ทำตาม ถ้าเนจะได้ดีนะ แต่ถ้ามาชี้ว่าเนไม่ดี เนจะปฏิเสธ แล้วก็ไม่เอาเลยนะคะ อันนี้คือนิสัยของเน เกิดจากความเชื่อ เพราะเนเชื่อว่า ชีวิตเนจะดีค่ะ เนเชื่อว่าเนคิดถึงผลลัพธ์เนาะ ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะกำหนดตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเนจะไม่เชื่อคนอื่นเลยนะคะ แล้วแล้วไม่ได้แปลว่าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเนเป็นคนไม่ชอบดูหมอดูนะ แต่เนเป็นคนชอบพิสูจน์ชอบทดลอง เวลาหมอดูเนี่ยมาพูดถึงเราแบบไหนแบบไหน เราก็ฟังนะ มันก็มีบางส่วนที่ตรง ตรงในชีวิตแต่ถ้าไม่ถูกใจไม่ถูกไม่ถูกใจเนะหมายความว่าผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่เนะต้องการเนะจะไม่เลือกเชื่อนะคะเพราะฉะนั้น ฟังดีๆนะคะ เลือกเชื่อเฉพาะผลลัพธ์ที่เราอยากให้เป็น สมมุติมีคนมาบอกว่าเนี่ย สมมติมีหมอดูนะเนี่ยคุณจะเป็นคนที่สุขภาพดีมากเลยนะไม่มีโรคอะไรในตัวเลยแล้วคุณก็จะ มีความสุขในบั้นปลายชีวิต แล้วก็มีเงินทองมากมายเขาพูดแบบเนี้ย ถึงแม้เขาจะหลอกเรานะจงเชื่อแล้วก็จงคิดถึงผลลัพธ์นั้น เนจะบอกแบบนี้นะคะจงอยู่แบบเหมือนหลอกตัวเองแต่มีความสุขอะดีกว่าอยู่แบบ ยอมรับความจริงแล้วทุกข์ไปทุกวันเลยนะคะ ทุกข์ตลอดทั้งวี่ทั้งวัน นึกถึงอารมณ์ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะคะเพื่อนๆ ตอนซื้อเนี่ยเริ่มซื้อปุ๊บเริ่มมีความหวังนะ แม้ว่ามันยังไม่ถูก อ่านึกถึงอารมณ์แบบนั้นนะคะประมาณเรากับว่า รวยแน่นอนอะแจ็คพอตแน่นอนแบบนี้นะคะคิดถึงอารมณ์แบบนี้หรือถ้าบางคนไสยศาสตร์หน่อยเนาะนึกถึงการเบิกบุญมาใช้ล่วงหน้าค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนไม่เคยเชื่อเรื่องเหล่านี้นะแต่เนพิสูจน์เนจึงรู้ว่า ถ้าเราคิดถึงผลลัพธ์อะมันก็เหมือนการเบิกบุญก็ได้ค่ะเบิกบุญ คิดถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแต่ต้องการผลลัพธ์ในแบบนั้น คนเราทุกคนเนี่ยอ่ะอ่ะพูดถึงเรื่องเบิกบุญก่อนเนาะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยเคยทำดีทำไม่ดีมานะให้คิดถึงบุญที่เราทำแล้วเบิกบุญล่วงหน้ามาใช้แล้วขอ ให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการที่เรา เบิกเนาะเบิกเอาบุญมาใช้ก่อนนะขอบุญเนี้ยจงทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพ ในการมีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีหายโรคไม่เป็นโรคแบบนี้นะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ไปตรวจโรคแล้วพบว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้โรคนู้นเนี่ยจะบอกให้เลยนะการตรวจเนี่ย ไม่ได้เป็นการพิพากษาหรือไม่ใช่คำสาป แต่มันคือ อาจจะใช้คำว่า เขาเรียกว่าพระเจ้าเนี่ยส่ง ส่งอ่าเขาเรียกว่าพระเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ส่งวิธีการ หรือมาบอกมาบอกวิธีการว่า คุณจะต้องทำตัวแบบไหนยังไงเออผลจากการตรวจคือวิธีการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เป็นความโชคดีนะให้บอกกับตัวเองเพราะถ้าไม่ตรวจก็ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวยังไงนะ มันอาจจะเป็นทำให้เราเนี่ยหละหลวมเนะเนะเนี่ยไปตรวจร่างกายเพราะว่าสามีเห็นว่าตอนนั้นอาการล่อแร่นะคะล่อแร่จะไม่ไหวก็ไปตรวจไปตรวจจึงได้รู้ว่าอ๋อเป็นเพราะเราปฏิบัติตัวผิดเราก็มาปฏิบัติตัวใหม่แต่ช่วงจะเป็นจะตายเนี่ยเนะจะบอกเพื่อนๆว่า ไม่เคยมีความคิดของเนะเลยนะว่าไม่หาย <laughs> แม้เนะเคยจมน้ำด้วยนะ เนะก็เคยคิดว่าเนะจะรอดนะคะเนะเป็นคนที่ ที่เชื่อในในความคิดของตัวเองอะค่ะ แล้ว เนะโปรแกรมความคิดทุกวันนะคะ คือเนะจะคิดอยู่เสมอว่า เนะสามารถมีสุขภาพที่ดีได้ ทั้งๆที่ในอดีตเนี่ยเพื่อนๆเนะเป็นเด็กขี้โรคนะ กินยาตลอดชีวิต เมื่อก่อน ก็ไม่คิดว่ามันจะหายหรอก แล้วก็ไม่เคยเชื่อด้วยเวลาใครพูดแบบนี้นะ รู้สึกว่ามันงมงายมาก เพื่อนเนี่ยส่งเรื่องราวพวกนี้มาให้เนะดูให้เนะอ่าน เนะก็อ่านนะ แต่ไม่เคยเชื่อและไม่เคยรู้สึกแบบนั้น และไม่เคยทำตาม จนกระทั่ง พิสูจน์นะคะ แล้วมันก็เป็นจริงนะ เออ คิดถึงผลลัพธ์ แล้วปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าใครจะพูดแบบไหนที่ไม่ดี ส่งอะไรที่เป็นคำสาปแช่งมาเนะไม่รับนะ ปฏิเสธหมดนะคะ เพื่อนๆก็เช่นเดียวกัน ปฏิเสธทุกอย่างที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวเรา รับเฉพาะสิ่งที่ดีคำอวยพรเท่านั้น ใครพูดถึงเราที่ดี ที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยหายโรคหายภัย ทำให้จิตใจมันชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น ทำให้เรามีกำลัง เวลาสมมุติว่าเขาบอกว่าเนี่ยคุณมีโอกาสหายจากโรคนะ เพื่อนๆมีกำลังที่จะไปที่จะไปปฏิบัติตัวไหมคะ มีกำลังนะ เพราะฉะนั้น หาพลังงานดีๆนะคะ หามิตรที่ดี หาเพื่อนที่ดี หาคนที่พูด ที่ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น อย่าไปอยู่ใกล้คนที่สาปแช่ง หรือคนที่หยิบยื่นความรู้สึกย่ำแย่ให้กับเรานะ เพราะมันจะทำให้เราหมดอาลัยตายอยาก แรกๆที่เราป่วยเนี่ย พยายามอยู่ใกล้ชิด คนที่อารมณ์ พยายามอยู่ใกล้ชิด คนที่อวยพรเรา ให้กำลังใจเรานะ แล้ว ตัวเราเองด้วยนะคะ ตัวเราเองเนี่ยคิดถึงผลลัพธ์เสมอ หายแน่นอน ยังไงก็หาย สุขภาพดีแน่นอน ฉันต้องเป็นคนที่แข็งแรง นี่นะคะ คือสิ่งที่ต้องคิดถึง คือผลลัพธ์ และมันไม่ใช่ความเชื่อ มันเป็นความจริงค่ะ วันนี้เนก็เป็นหลักฐานให้เพื่อนๆแล้วนะ ว่าโรค โรคทุกโรคมันหายได้นะคะ เราสามารถเป็นคนที่ควบคุม โรค โรคภัยไข้เจ็บ รวมถึงเราเนี่ยควบคุมความคิดของเราได้ เอาจิตดวงที่มันแข็งแกร่งอะลุกขึ้นมาใช้บ่อยๆค่ะ ไอ้ดวงที่มันจะล่อแร่ เขาเรียกว่าไอ้ ไอ้ดวงจิตที่มันรู้สึกอ่อนแอล่อแร่จะเป็นจะตายเนี่ย อย่าเอามาใช้นะคะ เอาดวงจิตที่ เข้มแข็ง ฮึด สู้ เชื่อ คิดถึงผลลัพธ์ อยากได้ผลลัพธ์แบบไหน คิดซ้ำๆ เวลาคิดถึงสิ่งไม่ดีสลัดมันทิ้งไป ใครพูดไม่ดีไม่เกี่ยวกับเรา ใครพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึก ดรอป รู้สึกไม่ดี ไม่สน ไม่เอา ปฏิเสธไปนะคะ รับแต่สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันแก้ไขได้หมดเลยค่ะ แล้วทุกอย่างเนี่ย มนุษย์เนี่ยมีศักยภาพนะคะ ในการที่จะกำหนดตัวเอง ในการที่จะเป็นอะไรก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนก็ไม่ค่อยอยากจะเล่าถึงตัวเองนะ เพราะว่าบางครั้งเหมือนมันอาจจะดูเหมือนก้าวร้าวนะ แต่ว่าเพื่อ เพื่อรักษาตัวเองไว้เนาะ คือเนเนี่ยเคยทะเลาะกับหมอดูที่มาชี้ ตัวเนะนะว่าเป็นอย่างนั้นเป็นแบบนี้ เนะก็เลยชี้หมอดูเหมือนกันค่ะ <laughs> ชี้ว่าหมอดูเนี่ยจะต้องดวงไม่ดีดวงอับ แบบนี้แต่จริงๆมันก็ไม่ควรไปยุ่งกับเขาอะเนาะ แต่กำลังจะบอกว่าอย่าไปเชื่อใครก็ตามนะ ที่มาสาปที่มาแช่งเรา เราต้องดวงดีค่ะ เราต้องหายจากโรค เราต้องโชคดี และวันนี้นะเนจะขออวยพร หรือขอสั่งเลยนะ ให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนที่โชคดีนะ เป็นคนที่หายจากโรคและมีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ ขอให้ทุกคนนะอย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ย เป็นผู้มีศักยภาพ เรามีดวงจิตที่เข้มแข็งอยู่ในตัวเรา มีเหมือนตัวพระเอก เป็นเหมือนตัวเอ่อ เขาเรียกว่าจะเรียกว่าพระเจ้าในตัวเราก็ได้นะคะ เรามีอยู่เนาะ หรือว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเราเนี่ย เอาออกมาใช้ มาสร้างพลังให้กับตัวเราเอง คิดถึงผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้ มีชีวิตสะกดจิตแต่เรื่องที่เราอยากจะได้เท่านั้น อย่าไปคิดถึงพลังลบ อย่าไปคิดว่ามันแย่ คิดว่ามันมีความหวัง มันเป็นไปได้ ทุกอย่างแก้ไขได้นะคะ แล้วมันแก้ไขได้จริงๆ วันนี้เนี่ยเป็นผลลัพธ์ให้ทุกคนแล้ว แล้วทุกคนก็จะเป็นผลลัพธ์ให้กับตัวเองด้วย ขอให้ทุกคนนะ โชคดีและสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขทุกคนค่ะ คลิปนี้เนี่ยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมีวิชาอาหารปลอดภัย อาหารเป็นยาอาหารรักษาโรคได้นะคะ เนได้รวบรวมเมนูอาหารกว่า หนึ่งร้อย เมนูนะคะ เอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือครัวไร้ผงชูรส
จากปกติเล่มละ สี่ร้อย บาท จัดโปรโมชั่นพิเศษเล่มละ สามร้อย บาทค่ะ